สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับผมเนี่ยก็ในวันนี้ที่มาเนี่ยมีสองเรื่องที่อยากจะบอกกับพวกเราเรื่องแรกก็คือเรื่องของขอบคุณ ที่ในปีนี้เนี่ยพวกเราทุกๆคนช่วยกันจนทำให้ยอดผลประกอบการของบริษัทเราเนี่ยนะครับ ดีกว่าปีที่แล้วอีกนะครับจากวิกฤตที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของความว่าเราอาจจะทำบุญมาเยอะ กบุญก็ช่วยด้วยนะครับนะที่ส่งผลให้เราเป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าพวกเราทุกคน ก็ช่วยด้วยกันนะครับทั้งฝ่ายขาย นะครับแล้วก็ <coughs> ที่ทำให้มันได้ยอดได้เป้าก็หาเงินหาทองเข้ามาฝ่ายสนับสนุนก็ช่วยกันในการที่จะ สนับสนุนให้ยอดขายเราได้ด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวที่สถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นคือเรื่องของโควิด ฉะนั้นเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกเรา ต้องระมัดระวังคือผมคิดว่าไอการอาการโควิดผมก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วมันไม่น่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของเวลามันมันมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบถึงคนรอบข้าง นะครับนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวมันก็จะถูกอะไรนะถูกซักประวัติถูกอะไรด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามันส่งมาที่บริษัทแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันติดไปหมดอย่างเช่นสาขาเราติดหนึ่งสาขานี่มันปิดเลยนะ นะและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยตอนนี้มันซักประวัติด้วย <laughs> ฉะนั้นพอมันซักประวัติขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าประวัติดีก็ดีไปนะแต่บางคนเนี่ยไปเต็มที่ต่างๆมามันบอกหมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยมันอันตรายกว่าโควิดอีกนะครับ <laughs> คือไม่ใช่อะไร หายเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยมันตายที่บ้านเนี่ยนะอันนี้น่ากลัวกว่าเดิมนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับอย่าไป ไปในที่ชุมชนอะไรต่างๆก็อย่าไปนะอันนี้ก็พูดสนุกสนุกนะพวกเราก็ นะในปีใหม่ก็อย่าเครียดนะครับนะก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยนะครับขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีพลามัยที่ดีแล้วก็มี ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับก็ขอให้พวกเรามีความสุขเดินทางปลอดภัยครับ